ส้มตำหมูยอจ้า แซ่บๆนะคะ พร้อมเสิร์ฟ เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำใส่หมูยอนะคะ มะละกอเส้นสวยมากเลยนะคะทุกคน มะละกอแบบนี้ตำอร่อย ไม่รู้ว่าเราชอบอ่ะ มีใครชอบกินมะละกอแบบว่าแก่ๆใกล้จะสุกเอามาตำนะคะ อร่อยมาก กินกับปลาทูทอดนะคะ แล้วก็มีไข่เจียว มากินด้วยกันจ้า